Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 81 การเผชิญหน้าอีกครั้งกับฉู่เทียนเอ๋อ ในการเผชิญหน้ากับผู้ช่วงชิงชีวิต4คนและปรมาจารย์แห่งพลังปราณอีกหลายคนหยางฉีและเพื่อนๆของเขารู้สึกประหม่าโดยไม่รู้ตัว น่าเสียดายที่ฉู่เทียนเอ๋อมีดวงตาที่เฉียบคมและสังเกตเห็นหยางฉีในทันที ก็เจ้านั่นแหละเขาพูดหยางฉีสร้างความประทับใจอย่างมากให้กับเขาเมื่อเขาเอาชนะซ่งไห่ซานต่อมาเขาได้สัญญากับหยุนไห่หลานว่าหากเธอตกลงที่จะเป็นหนี้บุญคุณเขาจะฆ่าเขาเพื่อเธอแน่นอนเธอมีแผนอื่นและจะปฏิเสธข้อเสนอของเขา ชูเทียนเอ๋อมีความสนใจที่ฉุนเฉียวและมองไปที่หยางฉี แน่นอนว่าเขาไม่รู้ว่าหยางฉีเป็นคนเดียวกันกับที่ขัดขวางการต่อสู้ของเขากับจิงอู่ซื่อถ้าเขารู้เขาอาจจะอาเจียนเป็นเลือด วันนั้นเต็มไปด้วยหิมะและหยางฉีใช้ดาบสี่ฤดูของเขาเพื่อปกปิดตัวเองด้วยพายุหิมะและเขามีเกราะเทพนรกไม่มีใครสามารถเจาะชุดปลอมนั้นได้นอกจากนี้เขายังเต้นด้วยพลังอันชั่วร้ายของเทพอสูรจากขุมนรกด้วยเหตุนี้ชูเทียนเอ๋อจึงไม่สงสัยเลยว่าคู่ต่อสู้ลึกลับของเขาเป็นศิษย์จากสถาบันฝึกเซียน ศิษย์ชั้นยอดคนหนึ่งมองไปที่หยางฉีและกลุ่มของเขาและกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นชูเทียนเอ๋อเจ้ารู้จักผู้ชายคนนี้ไหมเขาเป็นแค่ศิษย์ภายนอกเอาล่ะไปกันเถอะเราต้องหาคลื่นระลอกนั้นในอวกาศในเทือกเขาอสูรที่นำไปสู่มิติศพสวรรค์ฝูงผีดิบจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในไม่ช้านี้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ชูเทียนเอ๋อมองเพื่อนของหยางฉีและพูดว่าทั้งสี่นี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าแมลงเขายิ้มอย่างลึกลับและมองไปที่หยางฉีและดำเนินการต่อ แต่อย่าประมาทสิ่งนี้ย้อนกลับไปตอนที่เขาอยู่ในระดับที่ 8 เขาเอาชนะปรมาจารย์แห่งพลังปราณนอกจากนี้หยุนไห่หลานยังเกลียดชังเขาจนตายเธอมีอิทธิพลอย่างมากในส่วนสถาบันศิษย์ชั้นยอดและกำลังได้รับคำแนะนำจากองค์รัชทายาท อีกไม่นานเธอก็จะเป็นผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตเช่นกันตามข่าวลือองค์รัชทายาททรงมอบน้ำพุแห่งพลังชีวิต3หยดแก่เธอ สวัสดีพี่ชายเทียนเอ๋อท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษหัวหยินหูกล่าวเราไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับงานสำคัญใดๆที่เจ้ามีอยู่แล้วด้วยเหตุนี้เขาและกลุ่มจึงหันหลังออกไป หยุดอยู่ตรงนั้นชูเทียนเอ๋อพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึม หยางชีหัวใจเต้นแรงและหยุดอยู่กับที่เขาคุ้นเคยกับชูเทียนเอ๋อมากและไม่ได้มีความรู้สึกที่ดีต่อเขาเลยและตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาอาจจะกำลังพยายามต่อสู้ ก่อนที่หยางฉีจะทำอะไรได้มากไปกว่าคิดสั้นๆเกี่ยวกับสถานการณ์ชูเทียนเอ๋อกล่าวว่าหยางฉีเจ้าเอาชนะซ่งไห่ซานระดับที่ 9 เมื่อเจ้าอยู่ในระดับที่ 8 เท่านั้นตอนนี้เจ้าเป็นปรมาจารย์ด้านพลังปราณเป็นไปได้ว่าเจ้ามีพลังมากกว่าเมื่อก่อนข้าได้ยินมาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับย่าเหินนภาถูกต้องไหม แทนที่จะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นข่าวลือทำไมเจ้าไม่แสดงให้เราเห็นถ้าเจ้ามีศักยภาพจริงๆล่ะถ้าเจ้าทำอย่างนั้นเจ้าไม่มีทางรู้หรอก3คนนี้เป็นปรมาจารย์จากสมาคมสุภาพบุรุษพวกเขาอาจสนใจรับสมัครเจ้า โอ้หัวหน้าศิษย์ของสมาคมสุภาพบุรุษกล่าวดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความสนใจงั้นเจ้าใช้ย่าเหินนภาเหรอและเจ้าเอาชนะปรมาจารย์ระดับที่ 9 เมื่อเจ้าอยู่ในระดับที่ 8 เท่านั้นนั่นแสดงว่าเจ้ามีศักยภาพเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้การสาธิตการบ่มเพาะพลังปราณของเจ้าแก่เราและถ้าเราประทับใจเราจะทำการทดสอบอย่างเป็นทางการให้เจ้าหากเจ้าผ่านและพิสูจน์ความจงรักภักดีได้เจ้าสามารถเข้าร่วมสมาคมสุภาพบุรุษได้การทดสอบงั้นเหรอเจ้าอยากให้ข้าแสดงความภักดีของข้าเพื่อเข้าร่วมสมาคมของพวกเขาหรือไม่ หยางฉีใช้เวลาเพียงครู่เดียวเท่านั้นที่จะรู้ว่าฉูเทียนเอ๋อกำลังทำอะไรอยู่ ในสถาบันฝึกเซียนสมาคมสุภาพบุรุษเป็นอันดับ2รองจากสมาคมองค์รัชทายาทการเข้าร่วมพวกเขาจะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดดะว่าพวกเขามีข้อกำหนดที่เข้มงวดมากในการเข้าร่วมและแน่นอนว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการปลูกฝังในสมาคมของพวกเขาหยางฉีไม่สนใจที่จะถูกยับยั้งในลักษณะนั้น นอกจากนี้พวกเขายังบังคับให้เขาทำการทดสอบที่โหดเหี้ยมและฉูเทียนเอ๋อหวังว่าเขาจะถูกฆ่าตายในระหว่างกระบวนการฉูเทียนเอ๋อไม่ได้มาจากสมาคมสุภาพบุรุษแต่คำพูดของเขายังคงมีน้ำหนักมาก และเห็นได้ชัดว่าเขากำลังแสดงให้ผู้นำทราบว่าพวกเขาควรปล่อยให้ที่เรียกว่าการทดสอบเกิดขึ้นในเทือกเขาอสูร ถ้าหยางฉีปฏิเสธที่จะเข้าร่วมมันจะเป็นการดูถูกอย่างเปิดเผยต่อสมาคมสุภาพบุรุษและถ้าเขาทำอย่างนั้นใครจะรู้ว่าเขาจะกลับมาที่สถาบันทั้งเป็นหรือไม่ ชูเทียนเอ๋อฆ่านกสองตัวด้วยหินก้อนเดียวเขาพูดเพียงไม่กี่คำแต่ยังบังคับให้หยางฉีอยู่ในตำแหน่งที่ยากลำบากมาก นอกจากนี้จากแววตาอันชั่วร้ายในดวงตาของชูเทียนเอ๋อทุกคนก็เห็นได้ชัดว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเขาคืออะไร มาเถอะหยางฉีชูเทียนเอ๋พูดอย่างเย็นชามาดูกันว่าเจ้ามีศักยภาพพอที่จะเข้าร่วมกับพวกเขาหรือไม่เจ้ารู้ไหมว่ามีศิษย์กี่คนในสถาบันที่กำลังจะตายเพื่อเข้าสู่สมาคมสุภาพบุรุษ หยางฉีหัวเราะอย่างเย็นชาในใจและกล่าวว่าขออภัยข้าไม่สนใจที่จะเข้าร่วมสมาคมสุภาพบุรุษข้าเคยชินกับอิสรภาพและความเป็นอิสระของข้า เกือบจะในทันทีบรรยากาศเริ่มตึงเครียด ศิษย์ชั้นในคนหนึ่งของอีกกลุ่มหนึ่งก้าวไปข้างหน้าเจ้ามีความกล้ามากจริงๆใช่ไหมคนไม่เอาไหนเรากำลังเผชิญหน้าเจ้าแล้วเจ้าปฏิเสธที่จะรับมันเหรอเจ้ารู้ไหมว่าพี่ชายทั้งสามของเรามีพลังมากเพียงใดพวกเขาคือผู้ช่วงชิงชีวิตศิษย์ชั้นยอดพวกเขาก้มหน้าให้เกียรติเจ้าแต่แล้วเจ้าก็โยนมันกลับใส่หน้าพวกเขางั้นเหรอ ผู้ช่วงชิงชีวิต3คนจากสมาคมสุภาพบุรุษทุกคนดูหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดหนึ่งในนั้นคือชายวัยกลางคนก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าก็ได้เราจะไม่บังคับเจ้าหากเจ้าต้องการปฏิเสธความโปรดปรานจากเราเอาละทุกคนไปกันเถอะไม่ต้องไปเสียเวลากับใครแบบนี้ ผู้ช่วงชิงชีวิตทั้งสามบินขึ้นไปในอากาศปล่อยเสียงหายใจเย็นๆที่กระทบกับหยางฉีและเพื่อนๆของเขาส่งพวกเขาสะดุดถอยหลังก่อนที่จะสูญเสียการทรงตัวและกระโจนลงไปที่ปลายด้านหลังใบหน้าของหยางฉีเปลี่ยนเป็นสีซีดและเพื่อนทั้งสี่ของเขากระอักเลือด แน่นอนว่าปฏิกิริยาของหยางฉีเป็นการกระทำแต่ไม่ใช่เพื่อนของเขาพวกเขาถูกคลื่นเสียงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เจ้าอยู่คนเดียวได้แล้วคนไม่เอาไหนชูเทียนเอ๋อกล่าวข้าให้โอกาสเจ้าแล้วเจ้าก็โยนมันทิ้งไปอีกไม่นานเจ้าจะรู้ว่าเจ้าโง่แค่ไหนด้วยเหตุนี้เขาจึงบินลึกเข้าไปในเทือกเขาอสูรกายสีดำสนิท หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งหยางฉีก็พยายามทรงตัวขึ้นดวงตาของเขากระพริบด้วยเจตนาฆ่าเขาโบกมือส่งพลังปราณอันแท้จริงที่ผ่อนคลายสี่สายไปให้เพื่อนทั้งสี่ของเขาเพื่อรักษาพวกเขา ลีเหอส่ายหัวแสดงออกถึงภาพความขมขื่นหยางฉีชูเทียนเอ๋อเป็นลูกหมาตัวจริงต้องขอบคุณเขาที่ปากดีเกินไปเราทำให้สมาคมสุภาพบุรุษขุนเคืองนั่นจะทำให้สิ่งที่ยากต่อไปข้างหน้า ไม่ต้องกังวลหยางฉีตอบชูเทียนเอ๋อกำลังจะกลืนคำพูดของเขาไม่ช้าก็เร็วด้วยเหตุนี้เขาจึงส่งแรงสั่นสะเทือนออกไปเพื่อทำความสะอาดโคลนและสิ่งสกปรกออกจากเสื้อผ้าของเขาทั้งหมด ใกล้กับเทือกเขาอสูรกายพื้นดินเต็มไปด้วยสารพิษและมลพิษและมีกลิ่นเหมือนปลาที่เน่าเปื่อยอันที่จริงกากตะกอนเกือบจะดูเหมือนเนื้อเน่าเปื่อยและกระตุ้นให้อาเจียนมีแม้กระทั่งกระดูกโผล่ออกมาจากโคลนเป็นครั้งคราว ซากศพของคนที่เสียชีวิตที่นั่นในช่วงเวลาที่ไม่สามารถกำหนดได้ในอดีตเพิ่งไม่นานนี้เองที่หยางชีได้เรียนรู้เกี่ยวกับฝูงผีดิบเป็นครั้งคราวที่จะกวาดล้างภูเขาและบุกรุกโลกของสิ่งมีชีวิตหวังว่าจะได้กินเนื้อของพวกมันผลิตผีดิบมากขึ้นและเสริมพลังของซากศพในภูเขา จากประสบการณ์ของเขาในเทือกเขาศพทมิฬเขารู้ว่าที่จริงแล้วยอดเขาหลายแห่งเป็นสุสานของบุคคลที่มีชื่อเสียงในอดีตซึ่งเต็มไปด้วยสมบัติทุกประเภท แน่นอนว่าเหล่าศิษย์จากสถาบันฝึกเซียนที่ถูกฝังอยู่ในภูเขาเหล่านี้ก็เคยไปผิดที่และไม่เคยจากไป เกราะป้องกันคลื่นแสง หลังจากสงบสติอารมณ์ได้แล้วกลุ่มที่ 5 ก็เปิดใช้งานเกราะป้องกันซึ่งปรากฏเป็นโล่ป้องกันกึ่งโปร่งใสคล้ายไข่ที่อยู่รอบตัวพวกเขามันเป็นเคล็ดวิชาทั่วไปจากสถาบันที่ใช้พลังปราณที่แท้จริงเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายทุกประเภท ขณะที่พวกเขาเดินต่อไปพลังปราณพิษพลังปราณศพและพลังปราณก้อนแข็งทั้งหมดก็แข็งแกร่งขึ้น เกือบจะแปลกใจที่ต้นไม้สามารถเติบโตได้ในสถานที่นี้แน่นอนว่าพวกมันแปลกและแปลกประหลาดโดยสิ้นเชิงไม่มีใบและมีสีที่คล้ายกับกระดูกมันเกือบจะเหมือนกับว่าพวกมันทำมาจากกระดูกจริงๆต้นไม้กระดูกมีถิ่นกำเนิดในเทือกเขาอสูรฮั่วหยินหูอธิบายระวังพวกมันไว้และอย่าเข้าไปใกล้มากนักพวกเขาสามารถยิงกระดูกแหลมที่เจาะพลังป้องกันที่แท้จริงได้เกือบทุกประเภทศิษย์หลายคนเสียชีวิตเพราะพวกเขา แม้ว่าคำพูดจะออกจากปากของเขาต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆก็ยิงหนามแหลมคล้ายหอกหลายสิบอันที่หมุนไปในอากาศด้วยความเร็วสูงสุด ในเวลาเดียวกันทันใดนั้นมือโครงกระดูกก็เอื้อมขึ้นมาจากภายในตะกอนคว้าข้อเท้าของหยางฉีและพยายามลากเขาลงไปในโคลน บูม หยางฉีปลดปล่อยการบ่มเพาะพลังปราณของเขาทำลายหนามแหลมของกระดูก จากนั้นเขาก็กระทืบเท้าลงทำลายมือโครงกระดูกลอยขึ้นไปในอากาศเขาปล่อยฝ่ามือที่กระแทกเข้ากับต้นกระดูกและดึงมันออกจากพื้น จากหลุมที่เกิดขึ้นในพื้นดินพ่นควันดำเห็นได้ชัดว่ามันเป็นทางที่นำไปสู่ส่วนที่ไม่รู้จัก ทำไมเจ้าไม่ไปที่ภูเขานั้นล่ะหยางฉีแนะนำโดยชี้ไปที่ระยะไกล จากตรงนั้นเจ้าจะเข้าใจได้ดีขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นข้าค่อนข้างแน่ใจว่ามีพลังลึกลับบางอย่างที่ควบคุมต้นกระดูกนั้นและมันมาจากใต้ดินบางทีอาจเป็นราชาศพข้าจะลงไปตรวจดูว่ามีสมบัติอะไรอยู่หรือเปล่า เอาล่ะพี่หยางพวกเราเข้าใจ หลังจากพูดคุยกันอย่างรวดเร็วเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันหยางฉีก็บินเข้าไปในอุโมงค์มืดในขณะเดียวกันเพื่อนๆของเขามุ่งหน้าไปยังภูเขาที่เขาระบุไว้ หวือ ทันทีที่หยางฉีเข้าไปในอุโมงค์เขาก็สัมผัสได้ถึงลมชั่วร้ายที่พัดขึ้นทันทีอุโมงค์ก็เริ่มลดต่ำลงโค้งบิดและหมุนไปเหมือนเขาวงกตดูเหมือนทางเดินไปสุสานจริงๆในที่สุดกลิ่นเน่าเปื่อยก็จางหายไปและผนังกลายเป็นหินเห็นได้ชัดว่านี่เป็นสุสานของอาณาจักรโบราณและถูกลืมซึ่งถูกฝังโดยทรายแห่งกาลเวลา ตอนที่ 82 สุสานขนาดใหญ่ แตก ขณะที่หยางฉีเดินผ่านสุสานใต้ดินเขาบังเอิญเหยียบกระดูก แม้ว่าสภาพแวดล้อมของเขาจะมืดสนิทแต่ด้วยวิชาพลังปราณของเขาเขาสามารถมองเห็นได้ชัดเจนราวกับเป็นกลางวัน ขณะที่เขาเดินไปอุโมงค์ก็กว้างขึ้นและสูงขึ้นและไม่นานเขาก็เริ่มวิ่งเข้าไปในโครงกระดูกที่เดินไปมาเป็นการยากที่จะบอกว่าโครงกระดูกเหล่านี้มีอะไรบ้างในชีวิตอย่างไรก็ตามกระดูกที่สร้างพวกมันขึ้นมานั้นแข็งแกร่งราวกับเหล็กและพวกเขายังคงมีการบ่มเพาะพลังปราณที่พวกเขามีในชีวิตเนื่องจากพลังปราณอันมหาศาลในสุสานใต้ดินวิญญาณแห่งความตายเหล่านี้จึงกลายเป็นนักรบโครงกระดูก สิ่งหนึ่งที่แน่นอนสิ่งเหล่านี้เป็นผลมาจากการเสียสละของมนุษย์การแกะสลักสีดำที่ซับซ้อนปกคลุมกระดูกของพวกเขาเห็นได้ชัดว่าเป็นผลงานการบ่มเพาะพลังปราณที่ออกแบบมาเพื่อดูดซับพลังปราณก้อนโตโดยอัตโนมัติ มีเพียงผู้ช่วงชิงชีวิตที่ติดตามเต๋าของปีศาจเท่านั้นที่สามารถสร้างค่ายกลเวทมนต์แบบนั้นได้ ดูเหมือนว่าจะบ่งบอกถึงโดยไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตซุ่มซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในสุสานใต้ดินที่แผ่สาขานี้บางทีมันอาจจะเป็นหนึ่งในราชาศพอายุนับพันปีที่มีข่าวลือ หยางฉีรู้ว่าเทือกเขาศพพอศูนย์นั้นใหญ่โตและสุสานใต้ดินที่อยู่ข้างใต้นั้นเป็นเขาวงกตที่แผ่สาขาแม้แต่ผู้ช่วงชิงชีวิตที่ทรงพลังที่เข้ามาก็ยังมีพลังปราณที่แท้จริงของพวกเขาถูกกัดกร่อนด้วยพลังปราณที่เยือกเย็นอย่างช้าๆภายใต้สถานการณ์เหล่านั้นหากพวกเขาได้พบกับราชาศพอายุพันปีองค์นั้นจริงๆพวกเขาจะถูกสังหารโดยปราศจากความสงสัย แต่หยางฉีแตกต่างออกไปเพราะเขาอาศัยพลังปราณที่แท้จริงที่เกินระดับช่วงชิงชีวิตเขาจึงสามารถเข้าไปในส่วนลึกของสุสานใต้ดินได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้เตาหลอมไฟนรกของเขายังสามารถกลั่นพลังปราณที่เยือกเย็นและพลังปราณจากศพและเปลี่ยนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ขณะที่เขาเดินผ่านไปพลังปราณที่เยือกเย็นและพลังปราณจากศพทั้งหมดภายในหลายสิบก้าวของเขาจะเริ่มเป็นฟองและเดือดทำให้เกิดกลิ่นเหมือนกำมะถันที่จะเติมในอากาศในเวลาเดียวกันกำแพงหินก็เริ่มยุบลงราวกับอาจกลายเป็นลาวาได้ทุกเมื่อ ในแต่ละแยกที่หยางฉีผ่านไปเขาเห็นโครงกระดูกมากขึ้นเรื่อยๆในไม่ช้าเขาก็เห็นบางส่วนที่มีเศษหนังหรือขนติดอยู่บางคนถึงกับมีเปลวไฟวับวับในหลุมดำที่เป็นดวงตาของพวกเขาพวกมันเป็นซากศพที่ใช้พลังปราณที่แท้จริงเพื่อกลายเป็นปีศาจโดยไม่คาดคิด โครงกระดูกตัวหนึ่งปรากฏขึ้นเต็มไปด้วยเลือดทันทีที่มันเห็นหยางฉีมันก็กำมือแน่นจากนั้นก็ระเบิดเป็นเปลวเพลิงที่เป็นพิษเป็นการสำแดงของการบ่มเพาะพลังปราณเปลวไฟที่เป็นพิษ ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้นฐานการเพาะปลูกของศพนี้อยู่ในระดับที่ 8 อย่างไรก็ตามวิชาพลังปราณเปลวไฟที่เป็นพิษนี้ไม่มีประโยชน์ต่อหยางฉีและไม่ส่งผลต่อเขาเลยครู่ต่อมาหัวของโครงกระดูกที่ชุ่มไปด้วยเลือดก็ระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและแก่นอสูรก็พุ่งออกมาจากสิ่งนั้น ด้วยการกระทืบเท้าหยางฉีก็บดโครงกระดูกที่เหลือให้เป็นฝุ่น เมื่อถึงจุดนี้เขาได้ผ่านสี่แยกไปแล้วกว่า100 แยกและอยู่ลึกลงไปใต้ดินเมื่อกองทัพโครงกระดูกมีจำนวนเพิ่มขึ้นเขาเห็นผีดิบกระจัดกระจายเช่นเดียวกับซากศพโบราณ ทันใดนั้นออร่าอันทรงพลังก็ล็อกตัวเขาไว้ จากนั้นไฟใบมีดก็กระพริบและผีดิบตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาหาเขาจากทางเดินที่เชื่อมถึงกันผีดิบตัวนี้สวมชุดเกราะที่เก่าแก่มากจนไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นประเภทใดอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าเป็นเกราะของแม่ทัพยิ่งกว่านั้นผีดิบถือดาบใหญ่สามแฉกขนาดมหึมา ตราบเท่าที่คนตัวสูงผีดิบตัวนั้นรัดแน่นและสร้างมาอย่างดีด้วยพลังปราณที่เต้นเป็นจังหวะจริงๆและเศษของการบ่มเพาะพลังปราณที่สมบูรณ์บางส่วนเสียงหอนมันฟันดาบของมันออกโดยได้รับการสนับสนุนจากพลังของเฟสที่ 9 เทือกเขาศพอสูรนั้นเป็นพื้นที่ฝังศพขนาดใหญ่ที่ปรมาจารย์เต๋าแห่งมารบางคนได้มอบสติปัญญาให้กับซากศพโบราณ ในชีวิตพวกเขาเคยเป็นเจ้าแห่งพลังปราณแต่หลังจากที่ตายไปพวกมันก็กลายเป็นซากศพปีศาจด้วยจิตใจที่แน่วแน่ตอนนี้พวกเขาสามารถก้าวหน้าในการเพาะปลูกได้เร็วกว่าเมื่อก่อนและเนื่องจากพวกเขาเป็นผีดิบจึงแข็งแกร่งกว่าในชีวิต ศพโบราณตะโกนด้วยลิ้นที่ไม่สามารถเข้าใจได้ในขณะที่มันส่งใบมีดของมันบินไปทางหยางฉี ในการตอบสนองหยางฉีโบกมืออย่างไม่แยแสและทำลายดาบใหญ่จากนั้นเขาก็สะบัดนิ้วส่งสายฝนสายไหมของหนอนไหมฤดูใบไม้ผลิออกไปพลังปราณดาบจำนวนมากแทงเข้าที่ศีรษะของศพโบราณฉีกเม็ดหยกออกจากปากของมัน เม็ดขนาดประมาณผลลำไยถูกปกคลุมด้วยเส้นทำให้ดูเหมือนลูกตามาก หยางชีสามารถสัมผัสได้ถึงพลังปราณที่แท้จริงอันยิ่งใหญ่ในหยกซึ่งคล้ายกับทะเลแห่งพลังปราณทั้งหมดภายในปรมาจารย์แห่งพลังปราณนี้เป็นหยกวิญญาณหายากที่ออกแบบมาเพื่อสะสมพลังปราณที่แท้จริง หยางฉีจำได้ว่าได้ยินว่าหยานกูเฟิงมีแหวนที่ทำหน้าที่คล้ายคลึงกันซึ่งถือว่าประเมินค่าไม่ได้แม้ว่ามันจะไม่ถึงขนาดแหวนหัวใจสมุทรที่เขาครอบครองแต่ก็ยังเป็นสิ่งที่ศิษย์ในสถาบันฝึกเซียนจะต้องน้ำลายไหลเมื่อเห็นมัน เห็นได้ชัดว่าลูกตาหยกในปากของแม่ทัพศพคือสิ่งที่ป้องกันไม่ให้มันเน่าเปื่อยหายไปหากไม่มีมันซากศพโบราณก็ล้มลงและระเบิดนำผีดิบที่อยู่ใกล้เคียงออกไปด้วย สิ่งที่เป็นสมบัติข้าไม่ได้ต้องการอะไรแบบนี้เลยแต่บางทีพ่ออาจจะทำได้การมีอุปกรณ์ที่กักเก็บพลังปราณที่แท้จริงจะทำให้เจ้ามีพลังมากขึ้นในการต่อสู้รวมกับย่าเหินนภาของเขาและเขาอาจจะออกมาสู้กับผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตได้ หยางชีหยิบลูกตาออกไปและเขาก็เดินต่อไปอย่างกระตือรือร้น เมื่อใดก็ตามที่เขาพบโครงกระดูกผีดิบหรือแม้แต่ซากศพปีศาจด้วยการบ่มเพาะพลังปราณเขาจะทำลายพวกมันและเก็บเกี่ยวแก่นอสูรของพวกมัน เขาพบศพโบราณอื่นๆที่มีวัตถุฝังศพซึ่งเขารวบรวมทั้งหมด น่าเสียดายที่เขาไม่พบสมบัติล้ำค่าอื่นใดเช่นลูกตาทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาในธรรมชาติ แม้จะต่อสู้อย่างต่อเนื่องแต่พลังที่แท้จริงของเขาก็ยังไม่หมดไป มีอยู่ช่วงหนึ่งทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนจากข้างหน้าในสุสานใต้ดิน เพื่อเป็นการตอบโต้ผีดิบและโครงกระดูกที่อยู่ใกล้เคียงก็ถอยกลับไปในทิศทางอื่นโดยออกจากพื้นที่ นั่นอะไร มันดังมากหยางฉีดวงตาวับวับเขาเดินต่อไปผ่านสี่แยกหลังสี่แยกมุ่งหน้าลึกลงไปลึกเรื่อยๆจนกระทั่งเขาพบว่าตัวเองอยู่ที่ทางเข้าสุสาน มันใหญ่มากสูงถึง30เมตรเต็มมีกำแพงแกะสลักมังกรนกฟีนิกซ์และอื่นๆที่คล้ายคลึงกันพื้นถูกแกะสลักด้วยภาพของภูเขาและแม่น้ำและเพดานถูกฝังด้วยไข่มุกที่ออกแบบให้ดูเหมือนกับสวรรค์ ตรงกลางหลุมฝังศพมีโลงศพขนาดมหึมาวางอยู่บนยอดซึ่งวางยักษ์ไว้ โลงศพสร้างจากทองสำริดและมีการแกะสลักสัตว์อสูรตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ เมื่อมองไปที่สุสานและโลงศพนี้ครั้งหนึ่งทำให้เห็นได้ชัดว่าบุคคลที่ฝังอยู่ที่นี่มีความสำคัญมาก หยางฉีก้าวเข้าไปในหลุมฝังศพและในทันทีศพขนาดมหึมาก็บินออกจากโลงศพเขาเป็นผู้ชายใบหน้าสีทองร่างกายของเขาประดับประดาด้วยทองคำและหยกเขาใช้คทาสีดำสนิทที่หลอมจากวัสดุที่ไม่รู้จักปกคลุมไปด้วยอัญมณีขนาดมหึมาที่มีสีแดงสดราวกับแก่นแท้ของไฟและชีพจรด้วยพลังที่หยางฉีรู้สึกเหมือนมีดวงอาทิตย์ดวงเล็กอยู่ภายใน นั่นคืออัญมณีชนิดใดเขาคิดอย่างตกใจจากสิ่งที่เขาสามารถบอกได้อัญมณีนี้น่าจะมีคุณภาพสูงกว่าลูกตาหยก ด้วยดวงตาที่ชั่วร้ายอย่างสุดซึ้งที่ศพโบราณนี้จ้องมองที่หยางฉีรัศมีของเขาพุ่งออกมาด้วยพลังที่ดูเหมือนว่าสามารถทำให้ปรมาจารย์พลังปราณจำนวนมากล้มลงหมดสติ นี่คือราชาศพพันปีในระดับช่วงชิงชีวิต ถึงกระนั้นหยางฉีก็ไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย ศิษย์จากสถาบันฝึกเซียนงั้นเหรอศพพูดด้วยเสียงเกรี้ยวกราดปรมาจารย์ด้านพลังปราณที่อ่อนแอจากศิษย์ภายนอกที่นี่ในเทือกเขาศพอสูรเจ้ากล้ามาที่นี่ได้ยังไง ข้าคือราชาฮวยหยินและนี่คือสุสานของข้าข้าเดาว่าเจ้าต้องกำลังมองหาที่ตายใช่ไหมในชีวิตศพโบราณนี้ดูเหมือนจะเป็นราชาอะไรสักอย่างก็ในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่ข้าจะทำให้เจ้าเป็นทาสศพของข้าตกนรก คทาของราชาฮวยหยินระเบิดด้วยรัศมีที่รุนแรงขณะที่เขาโบกมือไปในอากาศทำให้ลำแสงสีแดงลุกโชนพุ่งออกมาจากอัญมณีที่อยู่ด้านบน เมื่อพิจารณาว่านี่คือราชาศพอายุพันปีและผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตหยางฉีไม่กล้าที่จะตอบสนองช้าๆและเนื่องจากเขาอยู่ในส่วนลึกของสุสานใต้ดินเขาจึงไม่กังวลว่าจะมีคนเห็นเขาโดยไม่รีรอเขาดึงพละกำลังของเทพมังกรคชสารทลายขุมนรกเรียกหอกอเวจีปีกมารปีศาจและเกราะเทพอเวจี เกราะสีดำกระเพื่อมเหนือเขาหอกยาวปรากฏขึ้นในมือของเขาและปีกขนาดใหญ่กระพือปีกทำให้เกิดลมพายุพัดขึ้น เมื่อหอกถูกไฟแดงลุกไหม้มันก็กินเสีย จากนั้นหอกจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นกระทบต่อราชาฮวยหยินหยางฉีโจมตีราวกับพายุฝนฟ้าคะนองหวังว่าจะทำลายผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตนี้ให้เร็วที่สุด ไม่มีผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตใดที่สามารถหลบหนีได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าในฐานะปรมาจารย์แห่งพลังปราณตอนนี้หยางฉีเข้าใจเกี่ยวกับพลังปราณวิญญาณของสวรรค์และโลกมากกว่าผู้ช่วงชิงชีวิตส่วนใหญ่ ตอนนี้เขาหวังว่าจะใช้ราชาศพผู้นี้เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใดสงบสติอารมณ์และได้ความรู้แจ้งแก่สวรรค์และโลกมากขึ้นทั้งหมดนี้โดยหวังว่าจะบรรลุความก้าวหน้าครั้งต่อไปโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้ถ้าเขาสามารถนำแก่นอสูรของผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตมาศึกษาได้นั่นจะช่วยได้มาก หอกเทพแห่งอเวจีที่ดุร้ายแทงขึ้นไปในอากาศเจาะพลังป้องกันที่แท้จริงของราชาศพอายุพันปีและแทงเข้าไปในชุดเกราะทองคำและหยกของเขา อย่างไรก็ตามนั่นเป็นช่วงที่แสงจ้าส่องออกมาจากเสื้อผ้าสีทองและหยกและได้ยินเสียงเหมือนระฆังที่เฟื่องฟูหอกถูกขวางโดยไม่คาดคิดเสื้อผ้านั้นเป็นสมบัติล้ำค่าที่หอกเทพอเวจีไม่สามารถแทงทะลุได้ แน่นอนว่าส่วนใหญ่เป็นเพราะระดับต่ำของหยางฉีไม่ใช่ความแข็งแกร่งของราชาศพ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ